ส่วนรายได้ทางที่2นะครับเป็นรายได้จากการขยายธุรกิจ 10-20% นะครับนั่นเรียกว่าค่าแนะนำนะครับแต่ท่านจะต้องมีคุณสมบัติคือต้องมียอดซื้อส่วนตัวสะสมเท่ากับ 1,000 PV นะครับหรือคิดเป็นราคาสินค้าก็ประมาณ 1,800 บาทนะครับท่านจะได้รับค่าแนะนำนะครับ 10% สมมุติว่าท่านแนะนำสมาชิกใหม่นะครับซึ่งเป็นผู้มุ่งหวังและต้องการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับประมาณ 2,000 PV นะครับหากท่านเป็นผู้แนะนำท่านจะได้รับนะครับค่าแนะนำ 10% ของคะแนนนั่นก็คือ 10% คูณกับ 2,000 PV ก็เป็นเงินเท่ากับ 200 บาทนะครับท่านสามารถแนะนำสมาชิกใหม่นะครับทุกๆคนได้รับค่าแนะนำ 10% ของคะแนนนะครับแต่รายได้นี้จะรับรวมได้ไม่เกิน 5,000 บาทนะครับซึ่งท่านจะต้องทำคุณสมบัติสูงขึ้นในตำแหน่งต่อๆไปนะครับ ในขณะเดียวกันบริษัทเองจะสะสมคะแนนจากสายงานหลักให้กับท่านประมาณ 20,000 PV เป็นคะแนนสะสมทั้งสายงานนะครับในสายงานหลักได้ 20,000 PV เพื่อให้ท่านเก็บคะแนนไว้นะครับพร้อมกับการจับคู่จ่ายในการขึ้นตำแหน่งนะครับในตำแหน่งต่อไปนั่นคือตำแหน่ง Distributor นะครับ ค่าแนะนำนะครับ 10-20% หากท่านมีตำแหน่งนะครับเป็นตำแหน่ง Distributor ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 10% นะครับเฉพาะ 5,000 คะแนนแรกของ สมาชิกใหม่นะครับหากท่านทำคุณสมบัติขึ้นสู่ตำแหน่ง Manager ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 20% ของ 5,000 คะแนนแรกของผู้มุ่งหวังใหม่นะครับหากผู้มุ่งหวังใหม่มีการซื้อสินค้าเพิ่มเติมมากกว่า 5,000 คะแนนท่านจะได้รับค่าแนะนำอย่างต่อเนื่องนะครับที่ 5% นะครับแต่หากท่านต้องการรับค่าแนะนำที่สูงเพิ่มขึ้นท่านต้องทำคุณสมบัติเป็นตำแหน่ง Director นะครับนั่นก็คือ 5,000 คะแนนแรกท่านได้รับค่าแนะนำ 20% นะครับแล้วในส่วนที่เพิ่มเกินกว่า 5,000 คะแนนท่านจะได้รับค่าแนะนำ 10% นะครับถ้าท่านนะครับทำคุณสมบัติเป็นตำแหน่ง Vice President นะครับ 5,000 คะแนนแรกของผู้มุ่งหวังใหม่ที่ท่านแนะนำไปจะได้รับค่าแนะนำ 20% นะครับแต่ถ้าเกิดเกินจาก 5,000 คะแนนท่านจะได้รับค่าแนะนำ 15% นะครับถ้าเกิดท่านต้องการได้รับค่าแนะนำที่เพิ่มมากขึ้นท่านต้องทำคุณสมบัติเพิ่มขึ้นนะครับจาก Vice President ก็เป็นตำแหน่ง President นะครับค่าแนะนำ 5,000 คะแนนแรกจะได้รับ 20% ในส่วนที่มากกว่า 5,000 คะแนนก็จะเป็น 20% เช่นกันนะครับค่าแนะนำนี้นะครับท่านจะได้รับต่อเนื่องจากผู้มุ่งหวังนะครับที่ท่านสปอนเซอร์นะครับหากเขามีการบริโภคสะสมคะแนนต่อเนื่องเพื่อทำคุณสมบัติเช่นเดียวกับท่านท่านก็ยังคงได้รับค่าแนะนำนี้ต่อเนื่องนะครับยกตัวอย่าง ท่าน ดำรงตำแหน่ง Manager นะครับท่านแนะนำผู้มุ่งหวังใหม่นะครับมีการซื้อสินค้าที่ 2,000 PV นะครับท่านได้รับค่าแนะนำเท่ากับ 20% นะครับนั่นคิดเป็นเงินเท่ากับ 400 บาท และถ้าเกิดว่า distributor คนนี้เขาต้องการขึ้นสู่ตำแหน่ง Director นั่นหมายความว่าเขาต้องมีการบริโภคสินค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับสะสมในยอดส่วนตัวนะครับยกตัวอย่างเขามีการซื้อสินค้าเพิ่มขึ้นอีก 3,000 PV ท่านยังคงได้รับค่าแนะนำ 20% อยู่ คิดเป็นเงินเท่ากับ 600 บาท และหาก ผู้มุ่งหวังคนนี้มีการซื้อสินค้าเพิ่มขึ้นเพื่อขึ้นสู่ตำแหน่ง Director นั่นคือ Director จะต้องมีคะแนนรวมทั้งสิ้น 10,000 PV นั่นหมายความว่า Director คนนี้จะต้องมีการซื้อสินค้าเพิ่มเติมอีก 5,000 PV 5,000 PV หลังนี้นะครับท่านดำรงตำแหน่ง Manager ท่านได้รับค่าแนะนำ 5% ก็คิดเป็นเงินของ 5,000 เท่ากับ 250 บาท รวมรายรับจากการที่ ผู้มุ่งหวังคนนี้นะครับสมัครเข้ามาและมีการทำคุณสมบัติขึ้นสู่ตำแหน่ง Director นะครับคิดเป็นเงิน 1,200 บาทนะครับเป็นค่าแนะนำของท่าน ลองดูนะครับถ้าเกิดท่านทำคุณสมบัติของท่านเองให้เป็นตำแหน่ง President นะครับท่านก็จะได้รับค่าแนะนำ 20% ทั้ง 5,000 คะแนนแรกนะครับและคะแนนที่เพิ่มขึ้นมากกว่า 5,000 นะครับยกตัวอย่างจากตัวอย่างเดิมนะครับ 5,000 คะแนนที่ Distributor หรือผู้มุ่งหวังนะครับได้ทำเพิ่มขึ้นนะครับจาก 5% ก็จะเป็น 20% นะครับและท่านก็ได้รับเป็นค่าแนะนำเท่ากับ 1,000 บาทนะครับรวม 400 กับ 600 นะครับที่ได้รับไปแล้วรวมเป็น 2,000 บาทนะครับนั่นคือค่าแนะนำในส่วนของการดำรงตำแหน่ง President นะครับ